เพิ่นว่าเสื้อสาดแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนไทยให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซอยอยู่สู้กันอย่าย่านลืน ขั้นผู้ใดขี้ให้ให้ไขแก้ซอยกัน เรียนท่านผู้บริหาร ท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านที่ปรึกษานะครับ ไม่ต้องแปลเป็นภาษาเขมรนะครับ ต้องแปลไหมครับ แปลเป็นภาษาเขมรไหมครับ ขอบคุณนะครับ เขต 8 เขต 8 อุดรธานีนะครับ อีสานตอนบนเลยบึงสองหนองสองนครธานี เรามี 7 จังหวัดนะครับ ประชากรเกือบ 5 ล้านคนนะครับ ก็ดูแลพี่น้องประชาชนที่นี้นะครับใน 5 ล้านคนมีผู้ป่วยที่เป็นผู้เบาหวานอยู่เกือบ 400,000 คน นะครับ 380,000 นะครับ ซึ่งมันเป็นโจทย์ใหญ่ท้าทายพวกเราที่จะ ขับเคลื่อนนะครับ โดยเฉพาะต้องขอบคุณทางผู้จัดด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับ พวกเราแล้วก็ให้โอกาสเขตนะครับ ให้งบประมาณไปก้อนหนึ่งนะครับ เพื่อที่ไปจัดระบบนะครับในเขตของเรา เขต 8 เราเริ่มต้นนะครับ จากศูนย์วิชาการเราเริ่มต้นจากผู้มีอำนาจในพื้นที่โดยเฉพาะเขตสุขภาพนะครับ มาทำความเข้าใจ kick off กันให้เข้าใจว่าเอ๊ะ นะครับ จัดเวทีเหลียวหลังแลหน้า นะครับ ดูซิว่าประชากรอีสานตอนบนของเราเกือบ 5 ล้านคน มีผู้ป่วยเบาหวานมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วเราจะช่วยกันยังไง โดยเฉพาะตอนนี้บอกว่าสปสช.เรามีงบประมาณอยู่แล้ว งบประมาณที่มีอย่างไม่จำกัดบอกเลยว่ามันมีต่อเนื่อง ด้วยความร่วมมือกับกองทุนหลักประกันสุขภาพนะครับ อันนี้เป็นโจทย์สำคัญ และก็ทำความเข้าใจร่วมกัน จากนั้นเรามีนะครับคณะทำงานชุดหนึ่ง ภายใต้อคมที่เรารู้จักไหมครับ อนุกรรมการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุขนะครับ ที่จะมาช่วยขับเคลื่อนในพื้นที่ วันนี้เราเชิญ 2 พื้นที่ 2 จังหวัดนะครับ มาแลกเปลี่ยนนะครับ งบประมาณที่เราใช้จ่าย 3 ปีที่ผ่านมาบอกว่าเรื่องโครงการ NCD เกือบ100 ล้าน 94 ล้านตกประมาณปีละ 30 กว่าล้านนะครับ 4,000 กว่าโครงการ ประชากรที่รับผลจากการดำเนินการประมาณ 2 ล้านกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะนะครับนำพาท่านนะครับ 2 พื้นที่นะครับ มีจังหวัดนะครับหนองบัวลำภูเมืองลุ่มภูนะครับ มาแลกเปลี่ยนว่าเขาทำอะไรในพื้นที่ของเขา แล้วกลไกที่เราขับเคลื่อนอยู่ที่เราจะขยายผลต่อจะขยายผลไปอย่างไรนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับ คุณจิราพรแสงกล้าจะมาเล่าให้พวกเราฟังอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เป็นพื้นที่นะครับมรดกโลกนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์บ้านผือนะครับ แล้วที่สำคัญประธานคปสอนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นคณะทำงานอคมของเราด้วย เพื่อจะมาทำในส่วนของโครงการ DM Revision เรียนเชิญนะครับ พี่กุหลาบสิงห์วงศ์นะครับ เดี๋ยวให้นะครับท่านผอ.จิราพรนะครับนำเสนอก่อนนะครับ เรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ เรียนท่านผู้บริหารแล้วก็คณะทำงาน NCD ทุกท่านนะคะ ดิฉันจิราพรแสงกล้านะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยมะหรี่นะคะอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ซึ่งรพสตของเรานะคะโอนถ่ายภาระ ไปที่สังกัดอบจนะคะในปี 2560 ปีงบประมาณ 2566 นะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 3 นะคะ ซึ่งรพสตของเรานะคะ ได้รับงบประมาณนะคะ ความเป็นมาของโครงการคือได้รับงบประมาณจากสสส แล้วก็แผนงานอบจร่วมทุนให้เป็นพื้นที่ในการดำเนินงานในด้านของ ผู้สูงอายุนะคะ ในปีแรกของปี 2567 นะคะ นี่คือท่านนายกอบตตำบลของเรานะคะ ที่เป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะช่วยเหลือในพื้นที่ตำบลของเรานะคะ นี่ แล้วก็นี่เป็น staff team ของรพสตเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องของ NCD ทั้งหมดนะคะ ซึ่งโครงการของเรานะคะเป็นโครงการที่ได้รับงบประมาณในปี 2556 เป็นปีแรกนะคะ ซึ่งเราดำเนินการในปีนั้นคือเป็นการรวมตัวของผู้สูงอายุ นะคะ เป็นการรวมตัวของผู้สูงอายุเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันในปีแรกนะคะ เป็นการทำกิจกรรมในตาม 3 อ 2 ส นะคะ เป็นการรวมกลุ่ม ปรับพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ออกกำลังกายนะคะ ซึ่งในปีนั้นถือว่าเราทำกิจกรรมรวมตัวกัน แล้วก็ทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ ในการทำกิจกรรมทั้งหมดในปีนั้น แล้วก็เราได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานในปีนั้นนะคะ ขึ้นมา 15 ท่าน ซึ่งมาจากทุกภาคส่วนก็คือทั้งอบต ผู้นำชุมชนนะคะ อสม แล้วก็แกนนำผู้สูงอายุในหมู่บ้านของเรานะคะ อันนี้จะเป็นโครงการของเราในปีนี้ที่เป็นต่อเนื่องนะคะของปี 2567 นี้จะเป็นในเชิงลึกซึ่งกิจกรรมจะเน้นไปในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ เพราะว่า แนวนโยบายของสสส และอบจขอให้เป็นกิจกรรมที่มีผลลัพธ์ในเชิงคุณภาพและปริมาณที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้นนะคะ นอกจากกิจกรรมที่รวมตัวกันนะคะ เราเริ่มกิจกรรมแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 จนถึง 30 เมษายน 2568 นะคะ พื้นที่ของเราเป็นปีที่ 2 ที่รับงบประมาณสนับสนุนนะคะของโครงการของผู้สูงอายุนี้นะคะ ซึ่งปีแรกมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 100 คนจากที่เราตั้งเป้าแค่ 80 คนนะคะของปี 2566 แต่ว่า 67 68 นี้เรามุ่งเน้นไปที่ว่าให้เป็นผู้เข้าร่วมโครงการที่มีการปรับเปลี่ยนที่เราสามารถดูแลได้ ซึ่งในปีที่ 2 นี้จะเป็น ในเรื่องของการลดกลุ่มเป้าหมายลงแต่เน้นในเชิงการในกระบวนการที่ติดตามดูแลได้นะคะ ซึ่งตอนนั้นเรามีการประชาสัมพันธ์โครงการแล้วก็ให้มีผู้สูงอายุที่ยังไม่เป็นกลุ่มป่วยนะคะ โดยคัดเลือกแค่พื้นที่หมู่บ้านเดียวนะคะเพราะว่าเรามองว่า ในลักษณะที่เรารับผิดชอบหมู่บ้าน7หมู่บ้านใน1ตำบลรพสตเนี่ยเป็นพื้นที่ที่กว้างเกินไปเราก็เลยให้เป็นพื้นที่นำร่องหมู่บ้านเดียวก่อนนะคะโดยคัดเลือกจากผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการในปีแรก100คนแต่ว่ามีผู้สนใจมาคัดเลือกที่ยังไม่เป็นผู้สูงอายุที่ยังไม่เป็นกลุ่มป่วยนะคะ80คนแต่ว่าเข้าเกณฑ์ที่เราจะต้องได้ ประเมินเกณฑ์ในการที่จะเข้าร่วมเป็นผู้เสี่ยงเนี่ย48 รายนะคะในปีนั้นนะปีที่แล้วนะคะที่เราคัดเลือกมาก็คือ เราจะมีการประชาสัมพันธ์วัดความดันตรวจระดับน้ำตาลก่อนเข้าร่วมโครงการโดยจะต้อง 48 รายที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยคือเป็นทั้งกลุ่มเสี่ยงที่ มีระดับน้ำตาลสูงเกิน100แล้วก็มีความดันมี hypertension สูง เกิน 125 ขึ้นไปนะคะ เราก็จะมีการอบรมนะคะขั้นแรกก่อนเลยอบรมให้ความรู้ตามหลัก 3 อ 2 ส แล้วก็มีการบันทึกปรับพฤติกรรมรายบุคคลนะคะออกแบบการทำ แบบสอบถามพฤติกรรมรายบุคคลให้กับสมาชิกทั้ง 48 รายที่เข้าร่วมโครงการเลยนะคะอันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการซึ่งทั้งหมด 48 รายนี้เราจะ มีสมุดบันทึกนะคะ ตามหลักของกรมอนามัยที่ต้องเป็นพฤติกรรมรายบุคคลในเรื่องของพื้นฐานของบุคคลนะคะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมออกกำลังกายการรับประทานต่างๆในครัวเรือนต่างๆนะคะเราจะมีสมุดสีชมพูที่เรา กำกับดูแลติดตามเป็นระยะเวลา10 เดือนนี่คือโฉมหน้าของทั้ง 48 ท่านที่ยังไม่ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ 48 รายนะคะ แล้วก็เราจะดำเนินการโดยที่คัดเลือกกลุ่มแกนนำก็คืออสม.จะเป็นแกนนำในการที่ติดตามดูแลพร้อมทั้งในส่วนภาคส่วนของหมู่บ้าน1หมู่บ้านนั้น15 คนนะคะโดยที่ให้ดูแล1ต่อ3คนนะคะเป็นกำกับดูแลในหมู่บ้านเลย1ต่อ3รายนะคะเราคัดเลือกมาแล้วจะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เป็น hypertension เนี่ย22 รายนะคะแล้วก็กลุ่มเสี่ยงที่เป็นDM นี่ประมาณ26 รายนะคะแล้วก็จะ มีอีกคนหนึ่งที่ เป็นคนที่เขาเรียกว่ารอบเอวเกินนะคะที่ไม่ได้เป็นผู้สูงอายุแต่ว่ารอบเอวเกินก็มาเข้าร่วมโครงการด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้เราก็จะเป็นกลุ่มที่เราคัดเลือกเข้ามาโดยกิจกรรมของเราคือลำดับแรกเลยเราเอาทุกคนนะคะที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะมาคัดกรองเข้าร่วมนะคะแล้วก็แนะนำถึงวิธีการว่าเราจะทำยังไงนะคะในกระบวนการต่างๆที่จะเกิดขึ้นของโครงการตลอดระยะเวลา10 เดือนนะคะ ซึ่งในวันนั้นก็ จะมี วิทยากรซึ่งมาจากอบต.แล้วก็รพสต.เราที่เป็นพยาบาลที่จะมาช่วยกำกับดูแลให้องค์ความรู้ต่างๆในระยะเริ่มแรกครั้งแรกเลยนะคะแล้วก็ประชุมคณะทำงานเรามีการประชุมคณะทำงานเพื่อที่จะ ใช้เครื่องมือคือ salt meter นะคะคือเครื่องวัดความเค็มนะคะของเรานะคะเราจัดซื้อเครื่องวัดความเค็มแล้วก็ ทดสอบให้กับแกนนำทั้ง15คนได้ทราบว่า เวลาที่เราจะติดตามกำกับดูแลอาหารเค็มในพื้นที่ ของแต่ละคนของที่เข้าร่วมโครงการนี้จะต้องทำยังไงบ้าง เรามีการนะคะก็คือ ใช้สื่อการสอนโดยการจัดนิทรรศการ เรื่องอาหารนะคะแทรกในกระบวนการของการที่อบรมทั้ง48คนในครั้งแรกนะคะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมนะคะภาพกิจกรรมแล้วเราก็มีการนัดทุก2เดือนนะคะให้กลุ่มเป้าหมายเพื่อที่จะมารับ ในเรื่องของออกกำลังกายแล้วก็คืนข้อมูลในเรื่องของการติดตามเรื่องความเค็มนะคะซึ่งตอนแรกตัวอย่างอาหาร48รายเนี่ยไม่ผ่านสักรายนะคะในการทดสอบความเค็มแล้วก็มีความหวานด้วยแต่ว่าความหวานของเราเนี่ยคือเราให้ดูที่ระดับน้ำตาลว่าควรจะกินไม่เกินเท่าไหร่เราให้องค์ความรู้ตรงนั้นไปแล้วก็จัดนิทรรศการแต่เรื่องที่เราจะเน้นมุ่งเน้นไปเลยก็คือการที่วัดความเค็มนะคะ ของผู้ที่เข้าร่วมโครงการซึ่ง15ท่านนี้จะต้องไปสุ่มตรวจวัดความเค็มที่บ้านโดยการเก็บกลุ่มอาหารมาตรวจสอบทุก2เดือนนะคะโดยที่ไม่บอกว่าวันไหนนะคะก็ ไปขออย่างจาก1ต่อ3คนก็คือ15คนนี้จะเป็นดูแล3คนนะคะที่เป็นแกนนำของเรานะคะเป็นคณะทำงานซึ่งพอเราเก็บอาหารภายในระยะเวลา2เดือนปั๊บเนี่ยเราจะไปเก็บอาหารมาทดสอบเพื่อจากหลังจากที่เราให้องค์ความรู้ไปแล้วนะคะปรากฏว่าจาก48ราย คือไม่ผ่านเกณฑ์อยู่22รายนะคะก็แสดงว่าผ่านเกณฑ์26รายตอนนั้นนะคะ ถือว่าลงเกือบ 50% ในเรื่องของความเค็มที่ผ่านก็คือ salt meter ของเราเนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ เราซื้อมาแล้วก็ให้คณะทำงานได้เรียนรู้จากรพสต.ที่เป็น คนสอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของเราเราคืนข้อมูลทุก2เดือนในระยะเวลา10เดือนที่เราทำกระบวนการนี้นะคะทุก2เดือนเราจะนัดรวมกลุ่มใหญ่แล้วก็คืนข้อมูลนะคะคืนข้อมูลให้กับกลุ่มเป้าหมายพร้อมทั้งให้ความรู้เพิ่มเติมในคนที่มีปัญหาในเรื่องว่าความเค็มหรือความหวานที่ทดสอบแล้วไม่ผ่านเกณฑ์ของเรานะคะตามคู่มือที่เราบันทึกนะคะของแกนนำทุกคนนะคะ เราก็มีการใช้เครื่องมือตรวจสอบอาหารนะคะนัดรวมแล้วก็ ในแต่ละเดือนแล้วก็เรามีการประชุมคณะทำงานทุกเดือนเพื่อถอดบทเรียนแล้วก็คืนข้อมูลถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะว่าเราจะต้องปรับยังไงเพราะว่าบางพื้นที่บางคนเนี่ยคือ มีปัญหาในเรื่องของการเก็บอาหารไม่ได้เพราะว่าอาหารที่ทดสอบได้ใน salt meter จะต้องเป็นน้ำนะคะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะ ให้หาในครัวเรือนนะคะทำอาหารที่เป็นประกอบอาหารที่เป็นน้ำแล้วก็ไปเก็บ มาติดตามทดสอบนะคะ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมวันสงกรานต์ก่อนที่เราจะปิดโครงการเป็นกิจกรรมร่วมกันในสันทนาการในเรื่องของอารมณ์ร่วมกันของผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่ง 48 รายนี้เป็นกลุ่ม กระบวนการที่ ดูผลในเชิงคุณภาพ แต่ว่ามีผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดเกือบ100 คนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุเป็นหมู่บ้านนั้นเขาเคยเข้าร่วมโครงการเขาก็ขอมาร่วมด้วย แต่ว่าบางท่านเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นแล้วนะคะเป็นโรคแล้วนะคะ ส่วนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงจริงมีแค่ 48 รายนะคะ เราก็จะทำกิจกรรมสันทนาการควบคู่ไปด้วย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าจากกลุ่มเสี่ยงทั้งหมด 48 คน เหลือกลุ่มเสี่ยงที่ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งเบาหวานความดันทั้งหมดเหลือ 12 รายนะคะ ที่ยังเสี่ยงอยู่ พอวัดผลออกมาแล้วคือผลจาก 10 เดือนระยะ 10 เดือนเนี่ยคือการปรับพฤติกรรมการกินเค็มกินหวานลดลง พอเราวัดผลแล้วก็คือต่ำกว่าที่เกณฑ์ที่จะเป็นเสี่ยงเนี่ย นะคะ เหลือแค่ 12 รายที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ที่ยังเสี่ยงสูงอยู่นะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือผลลัพธ์ในด้านปัจจัยสภาพแวดล้อมของชุมชนที่เกิดข้อตกลงร่วมกันในการจำหน่ายอาหารต่างๆนะคะ ร้านค้าต่างๆนะคะ เพราะว่าชุมชนของเราบ้านเป็นหมู่บ้านเดียวที่มันง่ายต่อการที่จะดูแลก็คือว่าไม่มีร้านคาเฟ่ไม่มีร้านน้ำหวานเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าประชากรให้ความสนใจในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพอสมควรนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ด้าน สุขภาพของกลุ่มเป้าหมายที่มีการปรับการกินนะคะ การทำอาหารนะคะ แล้วก็การออกกำลังกายซึ่งเราใช้ระยะเวลาในการ ปรับเปลี่ยนถึง 10 เดือนนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายของเราไม่มุ่งเน้นการรวมกันออกกำลังกายหนักๆ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายคือผู้สูงอายุ เราจะส่งผ่านแอปพลิเคชัน LINE ในโทรศัพท์ให้กับลูกหลาน แล้วก็อสมที่ดูแลนะคะ ก็จะเป็นกลุ่ม LINE ที่แจ้งว่าจะต้องบริหารท่ายังไงนะคะ นี่ก็ส่วนขยายผลของเราก็คือว่าพอท่านนายกอบตนะคะตำบลของเราได้ร่วมกิจกรรมในเป็นคณะกรรมการด้วย ก็ในปีนี้เราจะขยายผลไปในทุกหมู่บ้านโดยใช้กองทุน โดยใช้งบประมาณของกองทุนสุขภาพตำบลของโนนเมืองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในองค์ความรู้ต่างๆนะคะ แล้วก็การคัดกรองความดันโลหิตของเรานะคะ ในหมู่บ้านของเราที่เราให้ความรู้แล้วก็ชี้แจงแนวทางว่าจะต้องทำยังไงนะคะ นัดตรวจยังไงสำหรับกลุ่มเป้าหมายของเราเราไม่ได้ 10 เดือนที่วัดผลเรียบร้อยแล้ว เรายังคงนะคะ ให้มีสมุดบันทึกแล้วก็ให้กลุ่มให้แกนนำของคณะทำงานติดตามเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับ บ้านโคกม่วงชุมตำบลโนนเมืองอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูของเราในเรื่องของโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เพื่อเลือกไปเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันแค่นี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเรียนท่านผู้บริหารนะคะ แล้วก็ท่านที่ประชุมทุกท่านนะคะ ค่ะดิฉัน นางกุหลาบสิงห์วงศ์นะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการรพ.สต.กลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรค่ะ วันนี้ก็ มีความยินดีอยากมาเล่า การดำเนินงานของในพื้นที่นะคะ ของเราจะทำเป็นแบบภาพคับนะคะ ค่ะ คือเราจะทำโครงการเกี่ยวกับผู้ป่วยเบาหวาน นะคะ ให้เข้าสู่ระยะสงบ แต่กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยก็จะคัดจากกลุ่มที่ ผู้ป่วย อายุ 18 ปีขึ้นไป แล้วก็ไม่มีภาวะแทรกซ้อน แล้วก็สามารถดูแลตนเองได้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขามีความสมัครใจที่จะมาเข้าร่วมโครงการกับเรานะคะ แล้วก็เราจะทำเป็น ทั้งคับของเรานะคะอำเภอบ้านผือเนี่ยจะมีทั้งหมด 20 รพสต แต่ละรพสตจะคัดเลือกเข้ามาที่ 20 คน รวมแล้วจะเป็น 400 คนค่ะ แต่ทางคับเนี่ยจะจัดเป็นโซนนะคะ เป็นโซนในการดำเนินงานก็คือ โซนหนึ่งจะประมาณ 4-5 รพสต แล้วก็จะไปจัดที่ เทศบาลกลางใหญ่ของหอประชุมเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วเราก็จะแบ่งเป็นฐาน ได้กลุ่มเป้าหมายของแต่ละรพสตมาแล้ว 20 คนเนี่ยของอันนี้ขอเล่าเฉพาะของ ที่เดียวนะคะ คือ 20 คนเนี่ยจะมีกลุ่ม PDM อยู่ 8 คน แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยอีก 12 คนนะคะ PDM ก็คือเราจะป้องกันไม่ให้เขาป่วยนะคะ แล้วก็กลุ่มป่วยก็ให้เขาลดน้ำตาลลดการใช้ยานะคะ แล้วก็ควบคุมดูแลให้เข้าสู่ระยะสงบนะคะ ฐานของเราจะเป็น 4 ฐานนะคะ ฐานแรกจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับแพทย์วิถีธรรม หรือเราจะนำยา 9 เม็ดเข้ามาใช้ในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานและกลุ่ม PDM นะคะ ก็ให้ความรู้ไปแล้วก็ฐานที่ 2 ก็จะเป็นการ รับประทานอาหารฤทธิ์ร้อนเย็นนะคะ หรือการดูแลเกี่ยวกับทางแพทย์แผนไทยนะคะ แล้วก็การเลือกกินอาหาร การออกกำลังกาย แล้วก็ การผ่อนคลายความเครียดนะคะ หลังจากนั้นพอเรา ประชุมเชิงปฏิบัติการเสร็จแล้วเราก็จะมาติดตามผลนะคะ โดยนำกลุ่มเป้าหมายทั้ง 20 คนเนี่ยเข้ามา ตรวจวัด DTX ที่รพสตเนี่ยทุก 10 วันนะคะ ทุก 10 วันแล้วก็เราจะตรวจทุก 10 วันแล้วหลังจากนั้นก็ทุก 1 เดือนอีก 3 ครั้ง แล้วอีก 6 เดือนเราจะนัดตรวจเป็น ข้อพับนะคะ ก็จะเป็นตรวจพวก fasting blood A1C ด้วยนะคะ ผลการตรวจของเรา 6 เดือนนะคะ เราพบว่า กลุ่ม PDM 8 รายนะคะ เราสามารถวินิจฉัยเป็นเบาหวานแค่คนเดียว แล้วก็นอกนั้นก็สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีนะคะ ส่วน 12 รายของกลุ่มป่วยก็สามารถลดยาได้ 2 รายนะคะ แล้วก็ ลด ไม่ได้กินยาเลยอีก1รายนะคะเราถือว่าโครงการของเราแค่ระยะสั้นแล้วก็จำนวนที่น้อยเนี่ยสามารถ ควบคุมและลดการกินยาของผู้ป่วยได้ดีนะคะส่วนปัญหาอุปสรรคของเราเนี่ย มันจะเป็นยา9เม็ดเราจะมีอุปสรรคในเรื่องเม็ดที่2และเม็ดที่3เม็ดที่2ก็คือการทำกัวซาแล้วก็การสวนล้างลำไส้นะคะบางทีมันก็ อุปกรณ์ต่างๆที่จะมาใช้ในการทำมันก็หายาก เราก็ข้ามไปแล้วก็ทำเฉพาะเม็ดที่มันสามารถทำได้นะคะ นี่นะคะ อุปสรรคของเราค่ะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จของเราก็ด้วยความร่วมมือ ภาพคับนะคะให้โดยเฉพาะทีมงานหมอครอบครัวนำทีมโดยแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว เภสัชกร กายภาพบำบัด โภชนากรนะคะทุกกลุ่มแล้วก็รวมถึงพยาบาลในหน่วย NCD เนี่ย จะมาจับกลุ่มกันแล้วก็ออกแต่ละโซนออกแต่ละรพ.สต.ในการตรวจโดยเฉพาะกลางใหญ่จะเป็นPCC ที่แพทย์เวชศาสตร์แล้วก็ทีม PCC เนี่ยออกทุกวันอังคารเราก็สามารถนำกลุ่มที่เราทำเนี่ยค่ะเข้า มาพบแพทย์ได้เร็วและทันท่วงทีเราก็เลยสามารถ ลดผู้ป่วย ที่เป็นเบาหวานเนี่ยเข้าสู่ระยะสงบเนี่ยได้ดีค่ะเราก็เลยจะนำหลักนี้ไปใช้ต่อไปค่ะค่ะขอบคุณค่ะ